แก้ว
รถมอไซค์อะไรนะ
สองแก้วไง
บิ๊กไบค์อ่ะ
เออ ก็ก็เอาแค่นั้นนะคะนะการแต่คณะว่ะค่ะป้า
อะไรนะโอ้โห เรียกสนาเลย
จ้ะยี่สิบสามสิบบาทสองแก้ว
อยู่ตึกใหม่ครับ
โอเคค่ะ
มากี่โมง
โจ้เปลี่ยนไปโอนตินได้ไหม
ได้
ได้
เขา
ได้
เขาเขาไม่
ป้าจะมากี่โมงอ่ะ
ไม่เขาอยู่ที่ไตมือถือ
โอเคค่ะเดี๋ยวนั่งรอตรงป้อมยาม
มันกำลังร้อนพอดีเลยอยากกินโอนตีนโอ้ยแล้ว
จ้ะจ้ะ
กำลังร้อนเลยอารมณ์กำลังขึ้นเลยเร็วๆเข้า
โอ้โห
ตอนแรกก็อยากจะกินข้าวโพด
มามีทำให้
แม่
ฮะ
อยากจะกินข้าวโพดอบเนยแหละ
อะไรครับ
เบอร์มีเบอร์พี่จิ้มไหม
นี่
โทรหาพี่จิ้มให้หน่อยบอกว่าให้สั่งบอกพี่โอ๋หน่อยว่าสั่งโอนตินให้แล้ว
ศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวจะโทรบอกให้
เอาน้ำกูอยู่ไหนอ่ะ
เอาไอ้ปูดเอาไอ้ปูดมีเบอร์อยู่
อืม มันเดินไปเดิน
อันนี้อืม
ศูนย์หก
มาจน
นี่
ศูนย์หกสี่ใช่ไหม
มันเมื่อยแล้วมันต้องมาวางแล้ว
เออสี่หกศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สามแปดสี่ศูนย์สาม
สี่หกศูนย์
พี่นึง
แปดสี่ศูนย์สาม
เออโอ้
งง
การเชื่อมต่อช้า
ไอ้นิ้วไอ้นิ้วอะดิ
บอกว่า
บอกว่าเขาสั่งโอเตนให้พี่อือแล้ว
นิ้วนิ้วรั่วดิ
เออเออ
น้องกิน
เออ
ฮะ
ก็อะไรครับ
เออ
เจ้าน้ำไหม
ไม่เอาแล้วรอกินโอนติน
ฮะ
น้ำไหม
น้ำอะไรอีก
เอาโอ้
น้ำกัน
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมา
อาจจะเส้นมัน
เอออย่ามวนฮะอ่ะ
เธอแบ่งเขาไปคนละแก้วนะเธอเนาะ
เออ แบ่งไปเถอะ
อืม
ไปเอาไปเอา
ไม่เอาไม่โอ้ฮะ
ชาเขียวอ่ะ อาชาเขียวไหม
ของของผมเหรอ
เออ
ครับเอ้ยโอ้
น้ำอะไรเหรอ
ยิกยิก
นี่โอ้ลองนี่
แอบ
อืมนี่
โอ้ยเหี้ย
แมว
อย่าด่า
อืม
เบอร์พี่พรชัยอะไรนะ
ไม่ได้ มันดึงกางเกง
แมว
อืม
เบอร์พี่พรชัยอะไรนะศูนย์เก้าห้านะเก้าเจ็ดสองเหรอ
มวนยาให้
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
อ๋ออ่า
อืม
พี่จิม
โอ้ มันชื่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
บอกพี่โอด้วยว่าสั่งน้องนิวก็
นี่
กินแล้วมันชื่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
สั่งโอนตินให้แล้ว
แน่นอนครับ เพราะว่าร้อนตับตับ
ครับ
ร้อนตับแลบครับ
โอ้โห ร้อนตับแลบ
การเชื่อมต่อช้า
ครับครับพี่จิม
บอกให้ด้วยนะ ไม่ใช่ไม่บอกนะตีตายนะ
บอกให้ด้วยนะ บอกพี่โอบอก
โอ้ตีตาย
นะนะ
พี่โอด้วย
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
เอื้อเอื้อครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปอยู่ตึกตึกใหม่นะ
ข้างหลังน่ะ
ไม่รู้แล้ว
สามสิบเหรอ
แต่
สิบแปดสิบเก้า
ว่าเขา
แล้วเธอก็ประสานเพลงเสียงดังอ่ะ
แต่ว่าเขา ต้องอยู่ระหว่างทำใจกัน
โอ้โห กินกาแฟ โอ้โห
ต้องรื้อแอร์รื้ออะไรออกก่อนนะเพราะแอร์มันเป็นแอร์ของนมด้วยนะ
ยอดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้สั่งน้ำพริกกะปินะบานดีกว่า อืม
แล้วเรื่องนี้ก็ไปบอกคุณ
แล้วแล้วเขาไปซื้อยัง
ข้าวโพดอบเนยนี่จะได้วันศุกร์
เซ็นแล้วครับฮะ
เซ็นสัญเซ็นเซ็นไอ้ที่
เปล่าได้วันศุกร์ได้ไหมเนี่ย
เซ็นเซ็นแล้วจ้ะ
เซ็น เซ็นอะไรวะ
ไม่ได้
จะชอบพูดเชื่อเลย
เออดิเซ็นแล้วจ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะเตรียมตัวได้จ้ะ
มาใช่ไหมดับกะ
ผมเพราะว่ายายนงเขาดุนะอ่าอ่า
เบเบล่อ
อ่ะแม่เบาๆหน่อยแม
ไปอยู่ตรงนั้นนะลุง่แพ้
ไปไป
การเชื่อมต่อช้า
เฮ้ยต้องโหแหกหมด
ไอ้ตกหกแหกหมดคืออะไรวะ
อะไรอะไร
ไม่มีแล้วก่อนแล้ว
รับรอง
บนลม
เหลื่อมก็เมืออีก
แม่
บนลม
แม่
ฮะ
รับรองที่หนึ่งได้เจอยายนงดังอ่าดัง
สวัสดีค่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ
อ๋อเป็นญาติ
ญาติใคร
ญาติของ
ท่านประธาน
ท่านประธาน
อยากกิน
ทำไมจะมาเหรอ
อืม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 
ครับ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ถูกถูกเพราะว่า
มาทำอะไร
อยู่ดีครับ
ฮะ
อยู่
ออกมาอยู่
ใช่ครับถูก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 
สาหร่าย
อืม
เขาหลายคนรีบลองได้แล้วนะครับ
กินไหมลูก แม่ แดกมันก็กินไหมลูก
โอ้
ดุไหม
แรงมาก
ฮะ
เขาดุไหม
ก็ก็มีบ้าง
เหลือเหรอ จะเหลือเหรอ
เหรอ
แน่นอน
คือออกมาคุมหรืออะไร
อยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่คือว่ามา
มาอยู่ที่นี่แหละ
มา
มาดูแลพวกพนักงานน่ะเหรอ
ไม่ใช่
เป็นบ้านพักคนชรา
เป็นครอบครัวเขา เดี๋ยวพี่หนึ่งก็จะรู้เอง
การเชื่อมต่อช้า
เห็นไหมนิ้ว
พี่หนึ่งจะผัดมะละกอใส่ไข่เมื่อไหร่เหรอ
นิ้ว อย่างอย่างเดียวสถานีต่อไปอยู่ดิ
ฮะ
แล้วพี่หนึ่งจะผัดผัด
สถานีต่อไป
เดี๋ยวเรา
มะละกอ
สยาม
ที่เดียวเอ๊ะแบบนี้
ถ้าให้มะละกอสุกก่อน
นี่ในไปนั่งรถไฟฟ้า
ถ้ามะละกอมันออกเหลืองๆหน่อยผัดแล้วมันจะอร่อย
สี่สิบสามบาทอะดิ ใช่ไหมนิว
เออ
ถ้าคนตาดีจะเสียอะนิว
แต่ถ้าแข็งๆอ่ะ มันถ้าถ้ามันแบบเขียวๆมาผัดอะมันจะไม่ค่อยอร่อย
เอาจริงเลย ดัง
ไม่อร่อย น้ำมันอันนี้
เออ
เห็นเห็นไหมนิวทำเนยยี่ยี่เง่าดิเง่าดิ
มันต้อง หัวเหลืองๆนิดนึงอ่ะ
เหรอ
อ่ะ
กับกำลังเหลืองแล้ว
ก็ไม่ทำเนยดิ
นี่เง่าอะไรอ่ะ
เออถ้าเหลืองเดี๋ยว
ไม่รู้ดิต้องถามพี่ออนอ่ะ
อ๋อมันเขียนหนังสือมันพี่รีบพี่ไร
เอ้ยจริงเหรอ
พอจะไปเที่ยวมันรีบ
หิวเหรอ
อืม
อืมเอาออกไว้
ขอกินเหรอหิวเหรอ
แต่ว่าพี่หนึ่งยังไม่เคยเจอหรอก
อืมอืมไม่เคย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็คงจะได้เจอ
ยังไง
สวัสดีครับ
นี่มานั่งรอกับข้าวกันใช่ไหมเนี่ย
แต่ไม่แน่หรอก
เรามารอโสผมสั่งข้าวหน้าบานไง
แต่ไม่แน่หรอก แม่แม่หมายก็อาจจะมาเปิดครัวครับ
ไม่ได้ตายหรอกมาอยู่เป็นเพื่อนยาม
ดี
ฮะมด
เพื่อนเป็นยาม
ไม่แน่เดี๋ยวแม่หมาย
มาอยู่เพื่อนลุงยาม
ไม่ไม่ไม่
การเชื่อมต่อช้า
ให้มาอยู่เองแหละอยู่ห้องมันร้อน
ไม่ ร้อนไม่รับรองเดี๋ยวเสียงแม่หมายดังอ่าใครดิ
ว่าเขาจะเป็นข้าวครับ
ปีครับ
อะไร
ไอ้
อะไรอย่างงี้มันอย่างนี้ดิ
แม่ล่วง
ต้องอย่างนั้น
เมฆฟัง
จุดไฟแช็กจุดไฟแช็ก
เมฆอยากเมฆอยากลองดูดไหม
ก็ไม่ดูสิ
มานี่
เฮ้ยโอนโอน
พิมพิมทำไมเธอ
โอ้
ทำไมทำอย่างเงี้ยพิม
กูอยู่ไม่ได้ละ
เราเรียกเสียงแปลก
แต่ละคน
ทำไมฮะ
ประหลาดไง
มีแต่คนปัญญาอ่อน
อืม
ฉายา
มาเลยงอกใคร
ฉายาฉายา
ปริญญาดิ
ดีแม่ลุกแม่จะได้นั่งลูก
เออแม่แต่
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้
แม่เมื่อยขาแล้วลูก
แม่ก็ไม่บอกลูกเนาะ
เธอได้สั่งข้าวโพดอบเนยแม่หมายป่ะ
สั่งสิ
แม่หมายจะทำเหรอ
จ้ะ
เดี๋ยวเอามาเราไปกินเป็นไฟกัน
ไม่ไม่ไม่อะไม่อะ
ไม่อะไม่อะไม่อะไม่มีอะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีเพราะกันไม่กินแล้
ไม่มีอะ
ไม่ใช่จะไปกินกับตือตือตือเอา
ว มันไม่เกี่ยว
การเชื่อมต่อช้า
อือ
ไม่ออกยังไงตังค์อยู่นู้นหมด
หานิว ไปเดี๋ยวไปเยี่ยมลูกมาหน่อย
เอานี้เลยแหละ
โอ
ไปดิ้ไปไปดิไปไปบอสไป
น่าไปเหรอเฮ้ย
อื้อหือ
ไปจะไปหา
เฮ้ยเคลียร์กับเฮ้ยก่อน
ใช่ไง
จดจด
สดสด
ยังไง มันจะสด
หนึ่งหนึ่งรั่วดิ
สดสด นิวรั่วดิว่าตอนเที่ยง
เคลียร์
ตอนตอนตอนมิสเตอร์เฉินน่ะ
เคลียร์
อืม
นิวมันรั่วดิ
เคลียร์กับตะวันก่อนเด้อ
ได้ได้
หมดว้าปุ๊บ
นี่ไงรูปรับด้วย
เธอ
กิโลน่ะ
ร้อยสี่สิบบาท
เธอเธอ เธอถามมากี่โหลน่ะ
เฮ้ยร้านโฟโต้เหรอ
ฮะ
เปล่าสกายแหละ
ร้านสกายแลบ
อันนี้เธอถ่ายมากี่โหลน่ะ
ตัวเดียว
เลยทำไมไม่สองเลยโอ้ดิสองดิ
สองไป
ลองดังดังดังพวกเธอจะตัวได้นะมาแต่ว่าดังที่ที่แรกเขาจะลงมาที่
การเชื่อมต่อช้า
หลามสูงเหล็กเหล็กซองนั่นน่ะจะมาเทสเครื่องเสียงอยู่แล้วเขาก็
อะไรใครเหรอแมว
เรา
มาเลยอ่ะจะมาเลย
สองสี่เจ็ดสี่ใช่ป่ะหรือว่าอะไร
ใคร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 เช็คเครื่องเสียงเหรอ
ครับ
อืม
รักเช็คแล้ว
เราก็ เราก็เอาเลยนองมาด้วย
เก้าห้า
แต่ก็
เก้าเจ็ดสอง
โอ้โหดูดิเดี๋ยว
อืมภาษาตาบอดเขา
แมวอะไรเหรอ
เดี๋ยวต้องอยู่ระหว่างทางนู้นเขาลำทุมไลไล
เอ่ออะไรนะศูนย์เก้าห้า
เก้าเจ็ดสอง
จองอยู่นะ
ลามองเหรอลามองเหรอ
อืมดิเอาต้อนต้อนรับดิแม่ดิ
มองแม่ง
เป็ดปี
เฮ้ยทำไรวะทำไรวะ
ไปว่า
เฮ้ย
เฮ้ยมาเลย
น้าบานมาเหรอ
แต่อะ
เอากุนเชียงทอดมาให้ยำแหนม
ไม่เนี่ย
ไม่มา
เนี่ยไม่มีเหรอ
ไม่ครับ
เนี่ยอะ
หมุนการเชื่อมต่อช้า
วันเสาร์ไงก็วันอาทิตย์เหรอ
แล้ววันเสาร์ก็ได้
ก็
ยาย
น้าบาน
ทาเช้าเที่ยงเย็น
เพื่อน สด
ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เย็นมันมีน้ำพริกกะปิไหมอ่ะ
ตัวโลก
ครับไปนวดครับ แต่ว่าพี่เมฆเขาอยู่แต่ว่า
แม่อยู่อ๋อ
เมฆไม่ได้สั่งเด้อพรุ่งนี้อ่ะแต่
เออเออ
สั่งตอนเที่ยง
พรุ่งนี้น้องอยู่นะ
แต่พรุ่งนี้ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์ไป
เออ
เอาเอาให้กินตอนเอาให้กินเอาให้สั่งตอนเที่ยงลงเขาไปยงคุยคุณมาลงแล้ว
เอ๊ะ
คือคืออะไร
เป็นกล่องแบบนี้เหรอยำ
คือ
เออ
โอ้เปลี่ยนกล่องใหม่อะดิ
เออไม่เปลี่ยนของหรอกของมันหมด
กล่องมันหมด
อ๋อนี่มา
นี่นะทิมให้แล้วนะบีบอย่า
ครับ
นะ
อ๋อจอดจอดไว้เหรอ
บีบเยอะ เออ
นะครับ
ว่า
คุณลงบอก
น้าไม่เดือดร้อนหรอก
เฮ้ย
อืมโดยเฉพาะไอ้แม่
เพราะว่าเขาคุยกันแล
เอ้อ
ว
เอาที่สบายใจ
อ่ะเขาบอกนะเขาก็บอกอยู่ว่านะเขาไม่เดือดร้อน
เออนะเขาไม่
เออ
ใช่
เดือดร้อน
เออ
การเชื่อมต่อช้า
แล้วแล้วแต่จะสั่ง
เออ
แต่ต่อให้แม่ไม่สั่งคนเดียวคนอื่นเขาก็สั่ง
เราก็สั่งไง
เออ
เพราะว่าแม่ก็ยังจ่ายเป็นอาทิตย์ละห้าร้อย
เออ
เอาเอาโดน
โดนนี่โดนนี่โจ้
โดนคืออะไร
มา
อยู่นี่ก่อนเราก็ต้ม
เอ้ ย
น้ำวานครับ
ไม่ใช่
เมื่อเราเล่นกัน
ไป
แม่ล่วงแม่ลูกกูหล่น
แม่
อ่ะไม่กินเหล้ากับพี่เอ้ย
แมว
อะไร
ไปไหนอ่ะ
นี่แหละตรงนี้แหละแต่ห้ามบอกใครไป
จะกลับห้องก่อนไหมอ่ะ จะกลับห้องก่อนไหม
กินเหล้าไหม
กินไป
เธอจะกลับห้องไหม
เก็บของ
โอ้ยเขายังไม่ตายเขาเราก็ต้มเอาน้ำไปแช่ตู้เย็นให้หน่อ้ย
วู
โคตรโคตร
เดี๋ยวเขาส่งก็มาแล้ว
แล้วพี่ตายังมองเห็นอยู่ป่ะดูเบอร์ดูเบอร์เมื่อเช้าให้หน่อยดิ
ได้ ได้ เอ๊ะเก็บของไหม
ดูได้ป่ะ ศูนย์เก้าห้าเนี่ย อ่านไม่ทัน
เอ๊ะ เอ๊ะ
เราต้องไปที่ที่พี่ทรายบอกต้อง
เอ๊ะ เอ๊ะ
เมนูอะไรนะ
อะไรนะ
ดูเบอร์โตคะโทรออกอ่ะศูนย์เก้า
การเชื่อมต่อช้า
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนอ
โอ้
อะไรนะ
ได้
อะไรติดอะไรนะ
ที่หนึ่งเลย
นู่นอยู่ตรงป้าสมควรหนึ่งน้องหนึ่งรั่วดิ
แมว
หาพี่หนุ่มเอาหายเซ็นก่อนมั้งเฮ้ยแจกเขาแจกเขาเฮ้ยเราจะลบลง
ดูเบอร์เครื่องดูเบอร์ไม่ได้ป่ะ
ที่ว่าศูนย์เก้าห้าอะไรน่ะ
ไอ้ศูนย์ เบอร์ที่โทรมาเมื่อเช้าอ่ะ
อันนี้ลงรถ
หมดแล้ว
โทรมาตอนหกใกล้ๆจะหกโมงอ่ะที่หนึ่งดูได้ใช่ป่ะ
เอ่อ
เปิดเพชรหนึ่งร้อยเจ็ดเลย
การเชื่อมต่อช้า
พี่ต้องไปไหนวะน่ะ
จะล็อกไว้งั้นเลย
ฮะ
ไปตลาดเปล่า
เออเนี่ยนั่นน่ะนั่นซิ่งแล้วซิ่งแล้ว
ได้ได้เลย
นี่แหละนี่
กดล็อกสิ
เหลือสิบ
ฮะ
มา
นาทีก็ห้าโมง
เอาไปดิ
อ่ะ
จะห้าโมงอยู่แล้ว
ดอกทองอุ้ย
ตอนตอนนั้นที่นิวนั่งหน้า
อืม
มันแยกซ้ายแยกขวาแหมนิว
ทำไมพี่ชายดูให้เลย
เลย
พี่
ฮะ
สงสัยมัน
แม่แหก
สงสัยวันอาทิตย์ไปเวลาเดิมแน่แปดโมงแน่
แปดโมงไง
แปดโมงนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวเออเดี๋ยว
สี่คนไม่ใช่เหรอยกเว้นเมฆ
ไป สี่คนสิครับ เออ
เรานั่งหน้าอยู่แล้ว
อ่ะนี่วะเราเราพี่หนึ่งไปเรียกตอนกี่โมงขนาดที่พี่หนึ่ง
อ๋อตอนที่ตื้อเรียกนั่งนั่งเอาไปนั่งกับกูแล้วนี่
เอ๊ะนะบัน
เดี๋ยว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 
กล่องโฟมหมดจะดี
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะดูดิกล่อง
เมฆนั่งกับกูแล้ว
นี่ไง
เอาต่อไปแม่เล่นกับพี่เออแม่จะทำให้ทีปัญญาอ่อนนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ไอเจ็ด
ไอ้
สี่เจ็ดอะไรอะหกสี่อะ
วันวันวันนี้มอสบีบแขนแม่กุ้งไหม
สอง สอง
ไม่ได้ดีหรอกเราไม่ได้มาทักทายเรา
เดี๋ยวนะ แกกำลังดูอยู่
การเชื่อมต่อช้า
ต้องไปที่หนึ่ง
การขึ้นต่อช้าแล้ว
งั้นก็ต้องให้แกฝากข้อความเขียนมาบอกเบอร์
เอาดำไม่ดำ
ยังไง
เออ
คือพี่
เออเออ
พี่ทรายบอกว่า
เออทำไมแม่
ต้องจำให้ได
ชอบทำให้ทีปัญญาอ่อนนะ
้
เออเออเออเราอยู่กันมานาน
เดี๋ยวนะเออนะ
เป็นไหนอะไรด้วย
ได้ยาได้ยา
เอาอีกไหมน้ำอ่ะเมฆ
สองเจ็ดเก้าสองสี่เจ็ดสี่ผมไม่รู้อ่ะใช่
แล้วแต่
อืม
ไหมพี่หนึ่ง
มันเป็นน้ำเผือกอะกินได้ไหม
น้ำน้ำเผือก
เฮ้ย เออ
น้ำเผือก
กินไม่ได้ไม่ให้
อ๋อนี่วันที่สิบหก
ยังไง
กินก็กินเลยกินไม่ได้ไม่ให้หรอก
ได้
อืม
โอ๊ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของ
โอ้โหเต็มเลยนิดเดียว
ต้องยกของเรา
ยาน
นะเนี่ยนะโอ้
มันมี
ยังไงเสียงสูงแล้วไง
ฮะ
ศูนย์เก้าห้า
ไอ้
ไม่มีที่เนี่ยมันมีแต่น้ำพวกนมนะ
ไม่ค่ะข้างแรกอะคือว่าข้างหน้าศูนย์เก้าห้าใช่ไหม
อืม
ใช่
ได้ได้ไหมได้ไหม
ไม่อยากโดนนะ
ตอนแรกนึกว่าน้องโยจะมองดูได้ไง
เสียงสูงตัวเล็กโทรศัพท์โซ่
อืม
การเชื่อมต่อช้า
อ๋อศูนย์เก้าห้าเก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
อืมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
ได้อีก เจ็ด
เก้า
เก้า
หนึ่งเจ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
เจ็ดหนึ่งเด้อเจ็ดหนึ่งมาก่อนเด้อ
โอ้ เก้าเจ็ดสองใช่ไหม
แล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
อ่า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ขอบคุณครับพี่หนึ่ง
อ่า จ้า ครับ
ลบข้อความหมดแล้วใช่ไหม
ศูนย์เก้าห้าเก้าเจ็ดสองเก้า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
อืม
เก้าเจ็ดสอง
อะไร
ไปเดือนอันนี้ก็
ไงอ๋อไปละกลับบ้านแล้ว
ไง โชคดีนะ
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเนี่ยมันแต่แรกพี่เอาเอาไปใส่แล้วเขาถามเลยว่า
อืมไม่
ไม่พี่ไปบอกว่าน้องมาให้อะไร
เออ
แล้วเขาว่าไงอะ
ไม่ได้ว่าไง
เราเขาเอาไปใส่ยังอะ
อ๋อใช้แล้วเนี่ยใส่ใช้เนี่ยแล้วไม่ได้เติมเน็ตเลย แล้วแล้วมันไม่ต้องสแกนหน้าไม่ต้องอะไรเลยนะ
มัน อันนี้พี่เอามาแล้วเหรอ
เออ
แล้วมันลด speed นะ
อ๋อไม่
ไม่เวลาพี่ฟังอะไร YouTube มันมันมันเขามันให้อยู่ได้มันไหมพี่หรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่จริงเหรอ
มันมันหกเดือนปุ๊บมันจะตัด
เหรอ
มันจะตัดเน็ตเลย
อ๋อคือเดือนหน้าเราก็มันจะคือ
เออ
เดือนหน้าก็ไม่ต้องจ่ายใช่ไหมฮะ
เออ เดือนหน้า เดือนหน้าก็ไม่ต้องเติมไม่ต้องอะไรเลย
อ๋อครับผม
อ่ะ
พอ
ทำอะไรคะป้า
มารอเอา ไม่รู้เขาลืมหรือเปล่าเอาแกงส้ม
อ๋อ
บอกให้เขามาเอามาให้ถุงนึง
อ๋อพอพอเดือนต่อไปก็
เมื่อเช้านี่เห็นเจอเขามาอยู่
เล่นได้ปกติเหมือนเดิมจนกว่าจะ
อืม
มันถึงเดือนไหนนะพี่นะเดี๋ยวนี้ผมให้เดือนมีนาหนึ่ง
เอ้ย มีมีนา เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎา
อาจจะตัดสิงหาใช่ไหม
สิงหา
ไม่ไม่รู้วันที่เท่าไหร่ใช่ไหม
เออ เออ น่าจะเดือนเดือนสิงหา
อ๋อ
ใช่
อ๋อครับโอ้ที่สองนี่
เออ
ที่พักก่อนก่อนวันแรกก็ได้
ได้อ่ะได้
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
วันนี้มากี่โมงนะ
พรุ่งนี้เหรอ
อ่า
เดี๋ยวดูก่อนดิ
ประมาณเก้าโมง
เก้าโมงโอเคเดี๋ยวมาเก้าโมงเอากระเป๋ามาด้วย
อ่าเก้าโมง ประมาณแหละ เพราะมันไม่ไหว มันเมื่อย เฮ้ยเฮ้ยจะเหยียบพี่
การเชื่อมต่อช้า
เดี๋ยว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 
เฮ้ย ไปไหนนะ
ไปนอนไปนอนห้องไหนห้องไหนหนึ่งห้องสอง
กลับปุ่ม คุณคุณต้องการเสร็จสิ้น